ง่วง
ไม่แกะป้ายออก
หลับตลอดเลย
วางมา
โทษค่ะ
แกะ
เมื่อยปะ
เก้าอี้ปรับเบาะไม่ได้
ปรับได้
ปรับได้
ปรับไม่ได้
อ้าว
ผูกมัน ทะลุเข้าไปข้างใน
จมเข้าไป
แล้วแบบกด
ตายแล้ว
ป้ายออกมันไม่ใช่วันนี้ของ
ทำไมซอสาไม่บอกถ้าซอสาบอกนะพี่แต้วโอ้ยสลับที่ให้นั่งแล้วเนี่ย
เออเปลี่ยนแบบนั่ง เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ใช่ ไม่เอาหมอนมาเหรอคะ
พี่เอาหมอนมาอีกไม่ได้ใช้ โอ้โห
ไหนพี่แต้วว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอาเหรอ
เดี๋ยวมันก็หาย
อ่ะเด็กๆอัดแคมอัดแคม
มาคุยช็อต เดี๋ยว
อันนี้ซ้อมค่ะซ้อม
ประตูเปิด
เอาประตูเปิดแล้วก็ถ่าย
อ๋อได้ค่ะ
ดีหนึ่ง
อ๋อโอเค
เป็นผู้กำกับแห่งเกาหลีเลยทีเดียว
เราต้องมาอยู่ข้างในไง น้องอย่าเพิ่งเข้าให้พี่เข้าก่อน
ต้องเข้าไปข้างในเออ
โอเคนะให้พี่เข้าก่อนปึ๊บ
พี่ออยจัดดิประตูปิด
เข้าเลยไหม
เอาโอ้ย
ไปคนเดียว
พี่อาจจะตกลงมา
ผมลอกของนี่ไง หมวก
ไม่ชินกับการมาเกาหลีแล้วเหงื่อแตกว่ะ
เวอร์
เนี่ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
โบ
ตลก
โบอีสา
พี่แอนฮาเดี๋ยวเพื่อน
ซ้อมซ้อมซ้อมมุมกล้องนี่หน้าตาดี
สะท้อนแสง
รอค่ะรอโอ้โห
สะท้อนแสง
สุดยอด
พอเถอะ
น้องพีค นี่ก็น้องโอม ลองมุมกล้องลองมุมกล้อง น้องแปนน้องแปน
นู่น
ฮะ
เมน
ไอ แบทแมนแบทแมน แบทแมนแบทแมน
ไก ใส่แคมเหรอ